ใครที่กำลังตามหารถตู้เกียร์ออโต้ตัวหน้ายาวปี สองพันยี่สิบ จัดมาให้อีกหนึ่งคันสภาพพร้อมวิ่งงานกับเจ้า Toyota Commuter เครื่อง สองจุดแปด ตัว จี แอล นะคะพี่ๆค่ะสภาพสวย จัดไฟแนนซ์ป้ายขาว ป้ายฟ้า ป้ายเหลืองได้ตัวนี้มาพร้อมกับเบาะหนัง วี ไอ พี สาม แถวมาให้อีกด้วย ใครสนใจคันนี้โปรโมชั่นขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วัน และดูคลิปปั๊บมารับส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะเสรีไทยรถสวยสาขาฝั่งสนามบินจัดรถเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันนะคะเป็นรถตู้นะคะตัวหน้ายาวตัว All New ปี สองพันยี่สิบ และน้องมาพร้อมกับเกียร์ออโต้เบาะหนัง วี ไอ พี สภาพสวยๆ สีเทาเดิมโรงงานแบบนี้เลยค่ะพี่เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดรอบคันในคลิปนี้นะคะฝากไว้ด้วยพี่ๆเดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดรอบคันในคลิปนี้กันน้องแป๊บกันเลยจ้า และนี่ก็คือสภาพรถตู้ที่แป๊บจะพามาชมวันนี้น้องเพิ่งสปาเสร็จเลยค่ะพี่ๆค่ะสภาพสีเดิมๆนะคะเป็นตัวหน้ายาวเป็นตัวน้องสีเทานะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเบาะหนัง วี พี สาม แถวเดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านหน้าของตัวน้องกันก่อนเลยค่ะพี่ๆตัวนี้มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะของ Toyota อยู่ตรงกลางของตัวรถและในส่วนของตัวด้านหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะสองชั้นสวยๆนะคะตัวนี้น้องมาพร้อมกับตัวไฟหน้าแบบฮาโลเจนโคมไฟหน้าสวยเดิมพี่ๆไม่มีร่องรอยการแตกร้าวหรือร่องรอยการชำรุดนะคะและมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้อีกด้วยนะคะสีรถสีเดิมๆพี่ๆค่ะเป็นตัวสีเทาเดิมโรงงานนะคะตัวนี้รถของเรา เป็นรถปลดระวางนะคะรถหน่วยงานพี่ๆค่ะรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไมล์และตัวน้องโครงสร้างเดิมนะคะไม่มีรถติดแก๊สมาอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดตัวล้อกันก่อนเลยตัวนี้จัดในส่วนของตัวยางโยโกฮาม่ามาให้นะคะล้อเดิมโรงงานสภาพสวยนะคะพี่ๆตัวนี้ก็จะได้ตัวยาง นะคะตัวนี้ยางใหม่เลยพี่ๆค่ะดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยเป็นตัวยาง สองสามห้าทับหกห้า ตัว อาร์ สิบหก นะคะเป็นขอบยาง สิบหก นั่นเองพี่ร่องรอยการใช้งานค่อนข้างจะแบบดีมากไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทมาเลยพี่ๆ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะเส้นสายต่างๆสวยงามมากๆค่ะพี่ๆคะรถสีเดิมๆนะคะกระจกบานหน้าก็เดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะพี่ๆตัวนี้ในส่วนของตัวกระจกนะก็จะเป็นกระจกที่มีค่อนข้างบานใหญ่กว่าตัวก่อนหน้านี้นะคะคล้ายๆกับตัวไม้เจตตี้เลย ด้านบนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่างก็จะตัดด้วยสีดำมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะของตัวกระจกมาให้ตัวนี้ก็จะมีสัญญาณกันขโมยมาให้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าและเบ้ามือจับของน้องก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะพี่ๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมบานซ้ายกันก่อนเลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นช่องเติมเชื้อเพลิงค่ะพี่ๆและในส่วนของตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมมากๆ ไม่มีรอยถอดมานะคะพี่ๆนี่ให้ดูตัวสี เดี๋ยวก็ขออนุญาตดึงให้ดูนะคะ ตัวเม็ดอาร์คพี่ๆ สวยเดิมโรงงานนะคะ รถไม่มีโดนข้างมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวมาดูตัวน็อตกันต่อพี่ๆ นี่เลยค่ะ ตัวน็อตก็ไม่มีรอยถอดนะคะ ตัวบานประตูต่างๆพี่ๆบานประตูดีไซน์ด้านในก็จะคุมโทนดีไซน์ใหม่สีดำนะคะ กระจกปรับลดด้วยไฟฟ้านะคะ และรุ่นนี้ก็จะมีหม้อแบตอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ทางขึ้นลงของผู้โดยสารด้านหน้านะคะคันนี้แป๊บเพิ่งสปามาให้สวยๆแบบนี้เลยพี่ๆ ด้านหน้าก็จะเป็นเบาะ วี พี ด้วยนะคะ หุ้มด้วยหนังสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวไปชมกันต่อในห้องผู้โดยสารนะคะ เปิดมาที่ด้านในพี่ๆคะตัวนี้เป็นเบาะหนัง วี พี สามแถวแบบนี้เลยนะคะ เบาะค่อนข้างจะมีดีไซน์ที่แบบใหญ่นะคะ นุ่มนั่งได้สบายพี่ๆค่ะ มีพนักพิงวางแขนมาให้ทุกที่นั่ง แล้วก็มีในส่วนของตัวเข็มขัดนิรภัยมาให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งเช่นเดียวกันนะคะ และด้านหน้าก็จะมีตัวเคาน์เตอร์นะคะสำหรับนะคะวางอุปกรณ์สัมภาระกระเป๋าเดินทางของผู้โดยสารได้เยอะกันเลยทีเดียวพี่ๆ แล้วก็จะมีตัวนี้เลยนะคะ ด้านในก็สามารถใส่ของได้พี่ๆค่ะ และในส่วนของคันนี้เราก็ให้มาในส่วนของอุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็นค้อนทุบกระจกหรือจะเป็นถังดับเพลิงมาให้อีกด้วยนะคะม่านบังแดดมาให้ทุกที่นั่งเลยค่ะลูกค้า และด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็ยังคงสภาพสวยเดิมพี่ๆค่ะ ตัวนี้ช่องแอร์ต่างๆใช้งานได้ ตัวไฟนะคะต่างๆใช้งานได้นะ มาดูในส่วนของตัวพื้นพรมพี่ๆพรมเดิมนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย คันนี้แป๊บสปามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ เบาะไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะคะ หรือร่องรอยการชำรุดนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาดูความเดิมกันต่อเลยนะคะ ที่ด้านข้างสติกเกอร์อยู่ครบพี่ๆค่ะ นี่นะคะ ให้ดูกันเลยประตูบานเลื่อนก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยถอดหรือว่ารอยเปลี่ยนมานะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ ให้เห็นว่ายังเป็นคงเดิมพี่ๆ ตัวน็อตด้านล่างก็เช่นเดียวกัน ตัวนี้บันไดขึ้นลง การใช้งานนะคะร่องรอยการขีดข่วนร่องรอยการชำรุดคือแทบจะไม่มีเลยพี่ๆ ตัวไฟนะคะก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่อุปกรณ์นะคะ ด้านในนี่มีให้ครบแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บไปต่อกันที่ รอบๆคันนะคะ เดี๋ยวมาดูความเดิมของตัวกระจกนะคะ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้า ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะมีทางออกฉุกเฉินนะคะ ให้ด้วยนี่เลยค่ะพี่ๆค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะมีดีไซน์นะคะ ที่แตกต่างจากตัวก่อนหน้านี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีดีไซน์ไฟที่มีขนาดใหญ่และ ยาวขึ้นนะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยพี่ๆ ตัวด้านหลังก็จะคาดด้วยโทโครเมียมแล้วมาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะให้ดูตัวไฟท้ายซ้ายขวานะคะอักษรโครเมียมมีให้นะคะตัวกระจกไล่ฝ้าตัวปัดน้ำจกแล้วก็ตัวไฟเบรกด้านหลังก็ใช้งานได้ปกติรวมไปถึงนะคะในส่วนของตัวกระจกด้านหลังตัวนี้ก็ยังไม่มีรอยแตกร้าวหรือรอยชำรุดเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดกันต่อเลยพี่ๆค่ะ ตัวนี้นะคะเปิดมา นี่เลยนะคะด้านหลังของตัวน้องนะคะ สภาพด้านหลังก็ยังคงสวยงามพี่ๆค่ะ นี่ให้ดูกันเลยนะคะตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวประแจแม่แรงต่างๆมาให้อยู่ด้านหลังนะคะด้านซ้ายของตัวรถ ตัวนี้ก็สามารถวางของวางกระเป๋าเดินทางของผู้โดยสารได้นะคะพื้นพรมก็ยังคงสวยอยู่พี่ๆค่ะเราสปาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว น็อตนะคะนี่ให้ดูไม่มีรอยถอดค่ะพี่ๆเม็ดอาร์คกลมสวย ตัวนี้นะคะด้านบนก็เช่นเดียวกันนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะตัวน็อตต่างๆพี่ๆตัวโช้คต่างๆก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ สามถึงสี่ กิโลพี่ๆค่ะ นี่มีม่านบังแดดมาให้ด้วยสำหรับด้านหลังนะคะก็หุ้มมาให้แบบอย่างดีเลยพี่ๆนี่นะคะตัวนี้รุ่นนี้เขามีข้อดีนิดนึงพี่ๆให้ในส่วนของตัวเชือกดึงมาให้ด้วยนะตัวนี้พร้อมสำหรับตัวเล็กๆอย่างเรานะคะนี่เปิดปิดใช้งานได้ง่ายพี่ๆนะคะอ่ะเดี๋ยวแป๊บพามาต่อกันที่อีกหนึ่งฝั่งของตัวรถนะคะสีตัวรถค่อนข้างเดิมพี่ๆรายละเอียดการใช้งานเนาะนี่เขาฟังเสียงได้เลย เบาบางเนาะคะพี่ๆกระจกก็เดิมๆจากศูนย์โตโยต้ามาให้ นี่เลยค่ะ ทางออกฉุกเฉินระบบ safety ความปลอดภัยมีให้ทั้งสองฝั่งนะเส้นสายด้านข้างก็ยังคงคมชัดพี่ๆอาจจะมีร่องรอยบ้างนะคะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้พี่ๆแต่รถคือสภาพเดิมๆอยู่นี่กระจกเดิมๆตัวนี้นะคะกระจก ก็จะมีสองบานพี่ๆบานใหญ่แล้วก็บานเล็กนะคะมองดูแล ใช้งานได้ง่ายนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ฝั่งคนขับกันเลยนะคะกระจก ปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็ ตัวนี้กระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้าพี่ๆ ให้ดูถึงความเดิมของตัวน็อตกันต่อเลยค่ะพี่ๆสีเดิมคมชัดนะคะตัวนี้ทางบันไดขึ้นลงนะคะก็ขึ้นลงได้ง่ายนะคะตัวนี้สติกเกอร์ต่างๆหัวน็อตต่างๆก็ยังคงสวยพี่ๆนี่ ให้ดูตัวน็อตกันต่อเลยค่ะพี่ๆค่ะ น็อตสวยเดิมนะคะ อ่ะ คันนี้พวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้าเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันก่อนพี่ๆตัวนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ กิโลเมตรเท่านั้นพี่ๆค่ะ ได้ส่วนของตัวกุญแจรีโมทมาให้อีกด้วย ในส่วนของตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเทาพี่ๆ สภาพสวยนะคะ ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดหรือรอยชำรุดมีเก้าอี้เสริมมาให้ และตัวนี้มาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานได้ง่ายพี่ๆค่ะ ใครอยากได้เกียร์ออโต้ตัวหน้ายาวนะคะ ปีใหม่มาจัดคันนี้เลยพี่ๆ ติดต่อน้องแป๊บได้เลย ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะ มาพร้อมกับฟังก์ชันหน้าจอระบบทัชสกรีน ฟังก์ชันวิทยุต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะพี่ๆ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแบบดีไซน์สีดำตัดด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆ ฟังก์ชันแอร์ต่างๆ ใช้งานได้ปกติ ตัวเก๊ะด้านหน้าก็ มีให้นะคะ ใช้งานได้ปกติด้านบน มีตัวม่านบังแดดตัวไฟช่องใส่แว่นต่างๆ พี่ๆค่ะ และในส่วนของตัวฝ้าด้านบนก็สะอาดสะอ้านสวยเดิมมากๆนะเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดกันที่ห้องเครื่องกันต่อเลยพี่ แต่สภาพตัวน้องเราสปามาให้ก็คือสวยกริบขับสีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ห้องเครื่องก็จะอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยจ้า มาต่อกันที่ห้องเครื่องกันต่อเลยพี่ๆตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี ค่ะพี่ๆสี่สูบแถวเรียง สิบหก วาล์วนะคะ สภาพด้านหน้าของเครื่องยนต์นะคะคันหน้าก็ยังคงสวยเดิมพี่ๆ นี่นะคะ ตัวน็อตต่างๆ ฝั่งซ้ายนะคะ ฝากระโปรงต่างๆ เดิมๆพี่ๆตัวนี้ สติกเกอร์มอกนะคะ ตรวจเช็คได้ ตาปั๊มจากศูนย์โตต้ามีให้นะคะนี่พี่ๆ ตัวน็อตแทบจะเดิมนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยถอดอาแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดก่อนออกรถแบบมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะตัวนี้เช็คหม้อแบตเตอรี่ก่อนออกรถให้ และตัวน้องเป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบ แท้นะคะ รหัสเครื่องยนต์นะคะ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี นะคะ สภาพสวยๆ ซีลเดิมโรงงานอย่างแน่นอน รับประกันเครื่องยนต์เกียร์มาให้อีกด้วยพี่ๆ ใครสนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวไปมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้ารถตู้ Toyota Commuter เครื่อง สองจุดแปด รุ่น จี แอล ปี สองพันยี่สิบ เพียงแป๊บพาคุณลูกค้ามาชมรายละเอียดรอบคัน ลูกค้าคนใดที่อยากจะได้ไปวิ่งงานดีลกับโรงแรมรับส่งนักเรียนหรือใช้ในครอบครัว ตัวน้องได้เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ สีเทาเดิมโรงงาน วันนี้จัดมาให้พี่ๆขาตัวนี้ได้เบาะหนัง วี ไอ พี ตัวน้องค่าตัวอยู่เพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้นะคะ ใครอยากออกรถตู้ไปใช้งานพร้อมวิ่งงานทำเงินแสนเงินล้าน รีบติดต่อน้องแป๊บด่วนๆได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคน้องแป๊บก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านส่งมอบรถให้ถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อด่วนๆหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย